สวัสดีค่ะ ค่ะทิพย์กันดินนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่กฤษดาซิตี้กอล์ฟฮิลนะคะ อยู่ที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าบ้านลูกค้าสวยมาก แล้วก็เวลาลูกค้านะคะ เปิดหลังบ้านมาก็สามารถตีกอล์ฟได้เลยนะคะ
Wow.
แล้วก็คือที่เนี่ยทิพย์ได้รับมอบหมายก็คือเป็นภารกิจที่รั้วเดิมของลูกค้าค่ะมีการเอียงตัวเนาะแล้วก็อยากให้ทิพย์ กดเสาเข็มทำคานแล้วก็ทำรั้วสำเร็จให้ใหม่นะคะ โดยที่โจทย์ของเราต้องเก็บรั้วเดิมบางส่วนเอาไว้ด้วย ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวทิพย์พาไปดูขั้นตอนกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะแล้วขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คือเดิมทีแล้วลูกค้ามีรั้วเดิมอยู่เป็นรั้วก่อฉาบแบบปูนนะคะ แล้วก็รั้วใหม่เนี่ยเป็นรั้วสำเร็จ เราจะต้องทำการแยกคานตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ตัดทั้งคานตัดทั้งแนวรั้วเดิมนะคะ เพื่อจะปรับปรุงใหม่ จะได้เวลาที่เรา ตัดคานแล้วเนี่ยเราต้องใช้แมคโครนะคะ ในการกระชากออก จะได้ไม่เกิดความเสียหายกับรั้วเดิมนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ที่เรายังเหลือตัวเศษปูนเนื้อปูนเอาไว้ เดี๋ยวเวลาที่เราทำงานเสร็จแล้วค่ะ เราจะต้องเก็บปูนแล้วก็เกาปิดขอบทั้งหมดให้มิดชิดนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ step ต่อไปนะคะ เดี๋ยวที่พาไปดูตรงนี้เลยค่ะ และ step ต่อไปนะคะ นั่นก็คือเวลาที่เรารื้อตัวกำแพงเดิมออกไปแล้วอะค่ะ เราต้องเปิดหน้าดินนะคะแล้วก็กดเสาทิพใช้เสา I18 ยาว 4 เมตรนะคะ ที่จะกดเสารับคานบ้านนี้เลย แล้วก็ ช่วงของเสา I18 ที่ทิพกดนะคะ กดทุกระยะ 3 เมตร แล้วก็สเตย์เป็นแบบต้นเว้นต้นค่ะ สเตย์ก็ใช้เสา I18 เหมือนกันยาวที่ 2 เมตรค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะโชว์ว่าตัวงานคานนะคะ ทิพใช้คานขนาดใหญ่เลย คานขนาด 30 คูณ 40 นะคะ ความสูงของตัวคานเนี้ยอยู่ที่ 40 เซนหมายความว่าที่อยู่ไปใต้เนี้ยใต้ดินลงไป 40 เซนนะคะ แล้วก็เวลาที่เราหล่อคานนะคะ เวลาที่ทำแบบทิพจะต้องสั่งตัวเสาสำเร็จมา เสาสำเร็จตัวเนี้ยยาวอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ แต่เราต้องปักลงไปในดินอีกประมาณ 50 เซนนะคะ แล้วก็ข้างบนส่วนที่เหลือ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดออก เพราะว่าที่เนี่ยพิเศษก็คือเราใช้คานแบบเล่นระดับค่ะ ระดับความสูงจะไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจึงต้องทำคานที่หนา แล้วก็ใส่เสาเข้าไปลึกๆ เพื่อจะได้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูงานสเตย์แล้วก็งานเสาและรั้วสำเร็จกันเลยค่ะ และตัวสเตย์นะคะ สเตย์ที่เราใช้เนี่ย สเตย์แบบใหญ่ไปเลย จะได้แข็งแรงไปเลยนะคะตัวนี้ทิปใช้ตัวสเตย์นะคะ ที่กดห่างจากตัวเสานอกออกมาเนี่ย1 เมตรนะคะ แล้วตัวหลุมของ footing ตัวนี้ค่ะ ใช้เป็นตัวแบบปูนนะคะ ซึ่งขนาดอยู่ที่ 60 เซนนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ในนี้จะมีตัวหัว footing ซึ่งมีขนาดใหญ่เลย ขนาด 30 คูณ 40 เลยที่อยู่ในนี้นะคะ แล้วตัวสายสเตย์เนี่ยทิปใช้เหล็กข้ออ้อย 12 มิลนะคะ แล้วก็ปอกจะใช้เป็นปอกเหล็ก6ค่ะ ทุกระยะ 20 เซน ลูกค้าจะได้งานที่แบบสวยแข็งแรง ถึงแม้ทุกอย่างตรงนี้จะอยู่ใต้ดินนะคะ แต่เราก็ต้องทำให้สวยงามแบบนี้เลยค่ะ
Wow.
ค่ะแล้วพอเราทำสเตย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของรั้วสำเร็จค่ะ พอเราตั้งเสาเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ย คือเสาที่เราสั่งมานะคะ ใช้เสาสูง 3 เมตรนะ แต่ตัวรั้วทั้งหมดของเราอะค่ะรั้วสำเร็จจะสูงอยู่ที่ 2 เมตร ซึ่งเล่นระดับตั้งแต่ตัวคานเลยนะคะ คานทั้งหมดที่ทุกคนเห็นตอนนี้คานจะเล่น step สูงต่างกันที่ 40 เซนนะคะ เราเล่น step ตั้งแต่คาน และเดี๋ยวตัวเสาอะค่ะ พอเราใส่แผ่นสำเร็จรวมทับหลังเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาตัดตัวหัวเสาแล้วก็เกาปูนกันอีกทีหนึ่งเพื่อเก็บความเรียบร้อย แล้วก็วันนี้ตอนนี้ที่เห็นเครนเข้านะคะ ทุกคน ตอนนี้คืองานไม่ใหญ่เครนไม่เข้านะ เราใช้เครนในการช่วยพยุงแล้วก็เอาตัวแผ่นสำเร็จนะคะ มาใส่ในช่อง ก็จะช่วยทำให้ ในทีมเราไม่ต้องเหนื่อยมากขนาดนั้นนะคะและอย่างที่บอกนะคะ ถ้างานไม่ใหญ่เครนไม่เข้านะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังใส่แผ่นสำเร็จกันอยู่นะคะ เราใช้เครนในการช่วยยกแผ่นนะคะ แล้วก็แผ่นเนี่ยเราจับระดับ วัดระดับน้ำทุกช่วงเลยนะคะ การทำงานของเรางานจะต้องตรงเป๊ะแล้วก็เนียบมาก
Wow.
อย่างตอนนี้ทุกคนก็กำลังประคองแผ่นใส่นะคะ แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่นะทิพย์กันดินนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้านะคะ ขอบคุณคุณชัชวาลคุณเค้กนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ ที่ไว้วางใจให้ทีมงานทิพย์กันดินได้มาทำงานรั้วกดเสาในที่แห่งนี้นะคะ ก็ก่อนจากไปอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องทิพย์กันดินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ